สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้พบกับผมอมรินทร์ สุนน้ำเที่ยงนะครับ กับเพจสวนผักเถ้าแก่รินนะครับ วันนี้เราจะพามากินผักสลัดนะครับ แล้วก็กินสลัดที่เราทำเองนะครับ สลัดเราทำเองนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ สลัดที่เราเหลือจากจำหน่ายนะครับ เราก็จะมาทำสลัดไว้กินเอง ไว้ทานเองนะครับ มาชิมไปด้วยกันนะครับ เราก็ไม่เคยกินนะครับ กินยังไง เดี๋ยวมาลองชิม น้ำจิ้มของเรานะครับ ก็จะมีสองรสชาตินะครับ เราก็จัดไปเลยครับ ยั่วๆ เลยครับ ดูดนิ้วเลย อร่อยครับ นี่เป็นสลัดในสวนเรานะครับ อร่อยครับ ตั้งกล้องถ่ายนะครับ แต่มันมองไม่เห็นครับ แดดมันแรงมากเลย เรามาถ่ายในสวน น้ำจิ้มครับ ทำไมจะกินคำเดียวได้ ทิชชู่ไม่ได้มา มือเช็ดไปก่อน <laughs> มุมมามหน่อยนะครับ น้ำจิ้มเขาอร่อยครับ ผักสลัดก็นุ่มกรอบ ดังพุดๆ เลย สวัสดีช่วงเที่ยงๆ นะครับ วันนี้มากินสลัด กินยั่วๆ นะครับ สำหรับใครที่กำลังทานข้าวอยู่ อร่อยครับ ทำมาสี่ชิ้นนะครับ ชิ้นสุดท้ายแล้ว น้ำจิ้มเราจะกดเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ หลายคนก็จะกินอีกแตกต่างกันนะ แต่ผมก็จะกินแบบนี้นะครับ กินแบบง่ายๆ นะครับ สลัดนะครับ ผักสลัดที่ทำจากสวนของเราเองนะครับ หก หก อันนี้ก็กินสดๆ ได้เลยนะครับ ตบท้ายด้วยผักที่สวนเราเองนะครับ ข้อดีของการปลูกผักไม่ใช้สารเคมีหรือยาฆ่าแมลงนะครับ คือเก็บกินได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ผมจะไม่ใช้ยาฆ่าแมลงสักตัวนะครับ จะใช้เป็นธรรมชาติจุลินทรีย์ แล้วก็เป็นพวกน้ำส้มควันไม้นะครับ มีหนอนก็ช่างมัน มันจะเจ๊งก็ให้มันเจ๊ง แต่ขอให้ผักเราได้กินแบบอร่อย แล้วก็ปลอดสารพิษ คนมาซื้อ คนอยากกิน มาซื้อเวลาไหนก็จะได้กินแบบที่ผมกินอยู่นี้ครับ อร่อย โอเคครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ อร่อย <laughs> สวัสดีครับ ทุกท่านที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดถูกใจคลิปเรียว กดดูคลิปให้จบ หรือคลิปเต็มกับช่องงานทีได้เที่ยวและเฟซบุ๊กอมรินทร์ สุนน้ำเที่ยงด้วยนะครับ สวัสดีครับผม